วันนี้เวลา 13:54 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร ทรงเปิดงานวันป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าโลกประจำปี 2565 World Rabies Day 2022 ซึ่งสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครเป็นเจ้าภาพจัดขึ้นภายใต้แนวคิดทุกภาคส่วนร่วมใจประเทศไทยปลอดโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อรณรงค์ตามแผนยุทธศาสตร์การดำเนินโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ในการกระตุ้นให้ประชาชนรับรู้และเห็นถึงความสำคัญ สร้างความตระหนักของการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า และรณรงค์การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าทั้งในคนและสัตว์ ในกลุ่มผู้เลี้ยงสุนัขและแมว ให้เลี้ยงด้วยความรักอย่างถูกวิธีและรับผิดชอบต่อสังคม พร้อมขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการกำจัดโรคพิษสุนัขบ้าอย่างเป็นรูปธรรม โอกาสนี้พระราชทานโล่รางวัลแก่ตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ การจัดโครงการ Thailand Rabies Award 2021 ประเภทเทศบาลจำนวน 2 รางวัล และประเภทองค์การบริหารส่วนตำบลจำนวน 2 รางวัล และจากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการการดำเนินงานโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ซึ่งสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงดำรงตำแหน่งเป็นประธานโครงการ โดยรัฐบาลร่วมกับภาคีเครือข่ายได้แก่ กรุงเทพมหานคร กรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข สถานสวภา สภากาชาดไทย คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล และคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ร่วมกันบูรณาการนำองค์ความรู้ เทคโนโลยีและประสบการณ์ ช่วยกันแก้ไขปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไป ภายในปี 2575 ภายใต้ 8 ยุทธศาสตร์หลักของโครงการ ทั้งนี้ที่ผ่านมาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจในการรณรงค์แก้ไขปัญหาโรคพิษสุนัขบ้าอย่างต่อเนื่อง โดยเสด็จไปทรงออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อฉีดวัคซีนโรคพิษสุนัขบ้าและทำหมันให้กับสุนัขและแมวไร้ที่พึ่งทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ทรงตระหนักถึงความรุนแรงของโรคพิษสุนัขบ้าที่เป็นอันตรายต่อทั้งคนและสัตว์ ทรงหาวิธีป้องกันและควบคุมจำนวนประชากรในสัตว์เลี้ยง โดยทรงจัดตั้งศูนย์พักพิงสัตว์ไร้ที่พึ่ง เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานโรคพิษสุนัขบ้าในท้องถิ่น ส่งผลให้ปัจจุบันนี้จำนวนผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าลดน้อยลง ทั้งนี้การทำหมันให้กับสัตว์เลี้ยงเป็นการควบคุมจำนวนประชากรสัตว์ที่มากเกินความดูแล และยังเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ได้ผลที่สุดในการลดโอกาสการแพร่เชื้อ และลดอัตราการเกิดโรคพิษสุนัขบ้าในคนและสัตว์ได้อย่างยั่งยืน